เชื่อไหมคะว่าจูบเพียงครั้งเดียวจะพลิกชะตาชีวิตได้ แจ่มใสสายย่อเรื่อง Count Your Lucky Stars เปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นรัก ต้นฉบับวอฮาวชิฮวานีเล่มนี้เป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ ประมาณว่าพระเอกของเราเกิดมาพร้อมแต้มบุญ หยิบจับอะไรก็ปังไปหมด ประสบความสำเร็จง่ายๆ ประหนึ่งเป็นลูกรักพระเจ้า ส่วนนางเอกก็คือตรงกันข้าม แต้มบุญติดลบ หยิบจับอะไรก็พังบ้ง ทำอะไรไม่เคยไม่ต้องเหนื่อย เรียกว่าอับโชคแบบ unlimit ทีนี้เรื่องเกิดตอนที่ทั้งคู่โบ๊ะบ้าจูบกันค่ะ จูบผิดชีวิตเปลี่ยน สองคนเหมือนโดนสลับดวง พระเอกจากดวงเฮงกลายเป็นดวงซวย ส่วนนางเอกดวงซวย กลายเป็นดวงเฮงซะงั้น ดีที่พระเอกของเราเป็นคนไม่เชื่อโชคชะตาค่ะ ก็เลยต้องทำให้นางเอกเห็นว่าความพยายามที่อยู่เหนือโชคชะตามีอยู่จริง แง้มเนื้อเรื่องสักเล็กน้อยนะคะ พระเอกเดิมเป็นหัวหน้าบรรณาธิการ นิตยสารอิทธิพลสนั่นวงการแฟชั่น ผันตัวเองมาเป็นดีไซเนอร์ ส่วนนางเอกที่เป็นดีไซเนอร์ตาเล็กตาน้อยก็กลายมาเป็นลูกน้องของพระเอกปากร้าย แน่นอนค่ะว่าทะเลาะกันวายป่วง กระทั่งจากคู่กัดกลายเป็นคู่รัก ทีนี้สองคนก็เลยต้องบุกตะลุยอุปสรรคต่างๆ นานาร่วมกันตลอด เรียกได้ว่าครบรส ทั้งสนุกฮาซึ้งละมุนใจให้แง่คิด แบบนี้ของมันต้องอ่านแล้วใช่ไหมคะ กระซิบเพิ่มด้วยนะคะว่าเรื่องนี้การันตีด้วยซีรีส์ดัง จูบปั๊บสลับดวง แสดงโดยซุปตาตลอดกาลอย่าง Jerry F4 ค่ะ มาติดตามความสนุกของนิยายเรื่อง Count Your Lucky Stars เปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นรักกันค่ะ 2 เล่มจบเท่านั้นทุกคน มาเถอะอยากให้อ่าน